ดูเหมือนว่าซอมบี้จะมาเต็มหมู่บ้านเราเลยนะครับ เต็มหน้าบ้านเลย เดี๋ยวจะไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ แตนเองนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะ เราทำไม Iron Golem อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> สำหรับในครั้งนี้นะครับ เราก็จะไป สำรวจแมปกันให้ตายเถอะเปิดคลิปใหม่ดีกว่า สวัสดีครับ แตนเองนะครับ ในครั้งนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Zombie Apocalypse กันต่อนะครับ สำหรับใน part นี้นะ เราจะมา ทำการสำรวจ map <laughs> คือถ้าใครจำได้นะ ตอนต้นๆ ตอนคลิปแรกนะครับ ตอนมันจะมีตรงจุดเกิดของเรานะ คือผมลืมเปิดกล่องไอ้เจ้าข้างในนั้นนะ เดี๋ยว part นี้เราก็จะไปลองเปิดกล่องดูนะครับ แต่ก่อนอื่นคือ Iron Golem ทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย ตรงนู้นก็มีนะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี อะไรเนี่ย ว้าว ท่านผู้ชม ใน part นี้เราปรับ ท้องฟ้าให้มันมีเมฆเยอะๆนะ <laughs> เพื่อความแบบเป็น zombie apocalypse อะไรอย่างนี้ ให้มันมีความแบบโลก มันสิ้นโลกนะครับ นี่ให้มันได้บรรยากาศประมาณนี้ ตอนนั้นเราน่าจะมาจากฝั่งนี้นะครับ ไอ้ตรงนู้น <laughs> ตรงนู้นมีบ้านด้วย เอาเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับ แต่ ก่อนอื่นเราขอไปที่ซากเครื่องบินตอน part แรกกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ตรงนี้นี่มัน อ้าว มันไม่ใช่โกดังเหรอ <laughs> มันไม่ใช่โกดังที่ part ที่แล้วเราเล่นเหรอ เอ้ย อุ้ย แสดงว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ก่อนอื่นเลยเราวิ่งไม่ได้ด้วยแฮะ ซอมบี้เอ้ย เอาเราเอานี่ปิดนะครับ <sighs> อย่าบอกนะว่าปีนเถาวัลย์มาได้ด้วย <laughs> อุ้ย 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 ไม่ได้ตายเพราะซอมบี้ตายเพราะโดนไฟ ไอ้ตายสิ เอาละ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ชึบ เดี๋ยวเราจะตั้งค่ารอไว้ก่อนนะครับ No Dome Disable ไม่ Walk Talk ไม่ Lantern ไม่ก็ได้ เอาสิ ตอนนี้ เราไม่กลัวแล้ว <laughs> แต่ก่อนอื่นเราต้องไปวางไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเวท ซึ่ง วางตรงไหนดี ตรงไหนก็ได้นะครับ ชึบ แล้วก็ use แล้วก็ สตาร์ท โอเค แค่นี้ซอมบี้ก็ตีเราไม่ได้นะครับ นี่ โอ้โห ตายเถอะ ดูมันทำดิ ยังเดินตรงนี้ได้อีกเหรอ ทุบออกนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะ ปลอดภัย <laughs> อุ้ย ตกใจหมด โถกำลังปรับเสียงอยู่ โอเค ตอนนี้ซอมบี้มันตีเราไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ เป็นมิตรกับเรา <laughs> เอ้า เราจะไม่ค่อยสนมันนะ เป็นไรอะ Main Quest Line ให้ตาย เรารีบเก็บของแล้วก็ไปอ่านที่อื่นดีกว่านะครับ อะไรอะ มีขวดน้ำด้วย ซึ่ง ไม่รู้สิ เอาไปทำอะไรอะ เอ้า งั้นก็ <laughs> คิดซะว่าพวกซอมบี้พวกนี้คือเพื่อนเราแล้ว อ่ะ เรามาเปิดอ่านเจ้านี่ดีกว่านะ ดูเหมือนว่า หนังสือนี่จะบอกว่าเราโชคดีมากนะครับ ที่รอดชีวิตจากเครื่องบินตกนี้นะครับ มีแค่เราคนเดียวที่รอดชีวิต ซึ่งมันโชคดีสุดๆไปเลย โอเค <laughs> อันนี้คืออะไร Main Quest Line ดูเหมือนว่าจะเป็น quest นะครับ อันนี้ <laughs> คือถ้าเรามาเจอเจ้าหนังสือนี้ตอนแรก ตอน part แรกก็คงจะดีอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เรา <laughs> ไปตั้งตัวเรียบร้อยแล้วไง อ้าว Quest Getting Start นะครับ Quest แบบเริ่มต้น อ่ะ Find a weapon ตามหาอาวุธนะครับ Armor to อะไรแบบนี้ Make a shelter <laughs> ตอนนี้เราไปอยู่ที่หมู่บ้านแล้วไม่ต้องมีก็ได้มั้ง ท่านผู้ชม ดูมันทำดิ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราไป ต่อตัวก่อนดีกว่านะครับ ต่อตัวแล้วก็ไปอยู่ข้างบน ซึ่ง ต่อยังไงดี โอเค ได้อยู่ ฮ่า ให้ตายเถอะ ดูพวกมันดิ <laughs> เดี๋ยวเราจะยกเลิกเวทนะครับ ซึ่ง เสียงซอมบี้ ดังชะมัด เลย อ้าว เราจะยกเลิกเวทนะครับ แล้วก็เราจะไป ที่อื่นต่อนะครับ โอ้โห ซอมบี้ เราปิดอันนี้แป๊บนึง ชึบ <laughs> โอ้โห เฮ้ย อุ้ย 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 ยังดีนะเนี่ยที่มันอันนี้ได้อยู่ นะครับ มันยังบล็อก damage ได้อยู่ อ๋อ เรารีบไปดีกว่านะครับ โอ้ย เกมกระตุก อะไรอะ มันไม่เต็มเหรอ ไม่ใช่ โอ้ย ให้ตาย เกมกระตุกมาก <laughs> เป็นอะไรเนี่ย โหลดแมปเหรอ โอ้ โอ้ เราขอเช็คดูก่อนนะว่ามันแหลกอะไร โอ้โห โอ้โห อะไรอะ อย่าบอกนะว่าเวทมนต์ยังใช้อยู่อะ <laughs> เวทมนต์ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า อันนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันที่เราบอกว่าเป็นบ้าน โอ้ อ๋อ นี่ไง มาตามทางนี้นะครับ เอ้ย เราขอถ่ายรูปแป๊บ ลืมไป <laughs> เราไม่ต้องใช้ปกคลิปแบบนี้แล้วนี่หว่า เอ้า คือ โอ้ย ให้ตาย คือซีรีส์นี้นะผมเปลี่ยนปกคลิปให้มันเป็นการ์ตูนนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบถ่ายรูป แบบนี้นะ อะไรอะ ฟินอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นรีสอร์ทเหรอ เป็น เอ้ย อันนี้ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านอาหารนะ หรือ โรงแรมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ที่แน่เราเจอเจ้านี่ด้วย คือเดดบักนี่ บางคนก็คิดว่ามันไร้ประโยชน์นะ แต่สำหรับผมคือ มันมีประโยชน์มากๆนะ เราใช้สำหรับการทำเวทได้ไง ฝั่งนี้มีอะไรอีกไหม มีต้นไม้นะ แล้วก็มี เอ้ย <laughs> อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คือ เราสามารถเอาไปทำแบบ อัปเกรดได้ อัปเกรดกระเป๋าเรานะครับ ทำให้กระเป๋าของเรามันสามารถเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะ <laughs> เวลาเราไปสำรวจอะไรเราก็แบบเปิดเพลงแล้วก็ฟังไปด้วยได้นะ โอเค แถวนี้ไม่มีอะไรละ งั้นก็ ไปสำรวจที่นี่กันดีกว่านะครับ อะไรเนี่ย คือผมดูแล้วมันก็เหมือนเป็นคุกยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลองวิ่งไปดูดีกว่า โอ้โห ท่านผู้ชม <laughs> อีกยาวไกลจริงๆ แล้วคือเรา มีหลอดอาหารไม่ค่อยเยอะนะ ก็เลยวิ่งไม่ค่อยได้ ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ทางเข้าอยู่ไหน ฮัลโหล นี่เราเดินวนมาจะครบรอบแล้วนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้ เกมกระตุก อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เหมือนเป็นปราสาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ อาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ข้างในนั้นก็ได้เนาะ แต่ก่อนอื่นเรามาสำรวจนี่ก่อนนะครับ ถามจริง ทางเข้าอยู่ไหนฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่มีทางเข้าเดี๋ยวเจาะเข้าไปแล้วนะ เอ้ย มันใช่ทางเข้าไหม ใช่ โอ้โห นี่เราเดินวนมา <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้ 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 ซอมบี้ กระเป๋าด้วยนะครับ ไอ้ตายเถอะ <laughs> โห เฮ้ย เอิ่ม ดูเหมือนว่าแถวนี้จะเป็น สนามบินนะครับ โอเค ตอนนี้ซอมบี้ไปนั้นเรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้โห โอเค เป็นสนามบิน ซึ่ง ซอมบี้เพียบเลย <laughs> ไอ้ตายเถอะ โอ้ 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 spawn โอ้โห spawner โอ้ย เอาละท่านผู้ชม ดูเหมือน <laughs> ซอมบี้ก็เยอะจริงๆนั่นแหละ เอาไงดี โอ้โห นอนก่อนนะครับ ดูเหมือนว่า ที่นี่จะบั๊กด้วยนะครับ แสดงว่ามันมีบล็อกอะไรบางอย่างที่แบบ ในเวอร์ชันนี้ไม่มีนะ หรือไม่ก็เป็น mod ไง เดี๋ยวกันนะ เอ้ย เอ้ย อุ้ย ว้าว โอ้ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ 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 โอ้ โอ้ my god <laughs> เอาละ เรามาลองใช้เวทนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะลองไปสำรวจแมป แบบกลางคืน <laughs> สวัสดี สวัสดี อุ้ย อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมมันยังตีเราได้อ่ะ ไอ้บ้า เวทก็ใช้แล้วนี่ อ๋อ ลืมกด create <laughs> เอาละ ตอนนี้ซอมบี้ก็จะตีเราไม่ได้นะครับ ชึบ อ่าฮะ เอาละ ขวานฉันแล้ว เอาละ เราลองมาสำรวจดูนะครับ มีอะไรเอ่ย โชเวลอีกแล้วนะ <laughs> มียาพิษด้วย โอ้โห ดูมันตามมา <laughs> มันตามมากันเต็มเลย <laughs> สวัสดี อุ้ย เฮ้ย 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 ตีได้เหรอ แสดงว่าตอนนี้มันอยู่นอกเหนือเขตนะครับ <laughs> 50 บล็อกที่เราตั้งไว้อะ โอ้ โอ้ โอ้โห เอาละ เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ซอมบี้ก็ตัวไหม้หมดแล้ว โอเค ไป เราไปดูของดีกว่านะครับ มันมีของอยู่ในกล่อง ซึ่ง <laughs> ซอมบี้ก็ยังเกิดอยู่เหรอ ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไอ้บ้า กล่อง กล่องนี้ โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่าวิ่ง อย่าเดินตามสิ กล่องนี้เป็นอะไร แอปเปิ้ล สวิฟเนต ดาบนะ <laughs> ได้ยินเสียงข้างหลัง อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นหอสังเกตเหรอ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ แต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ แล้วก็ซอมบี้ก็เดิน โอเค ให้ตายเถอะ เราจะลองมาใช้เวทใหม่ดูนะครับ ซึ่ง อ๋อ ไอ้เจ้านั่นอยู่ตรงนั้นเหรอ อ๋อ มิเตอร์แบบนี้เลย โอเค ตอนนี้พวกมันก็จะตีเราได้นะ อ่ะ ฆ่าฉันที ฆ่าเรา ตายแล้ว อ้าว <laughs> อ้าว เกิดตรงนี้เฉยเลย มา โรสบัช เลดทิวลิป ไม่ได้ยินเสียง อ๋อ คิดไปเอง <laughs> แล้วก็ เดดบัช 1 2 3 เย้ อันนี้คือเวทโจมตีนะครับ เราสามารถขว้างอาวุธไปโจมตีไอ้พวกซอมบี้ได้ เวทนี้นะ ชื่อเวทว่า Dark Autumn นะครับ มันเป็นเวทที่เราสามารถยิงอาวุธพวกนี้ไปได้นะครับ ซึ่งอาวุธแต่อันก็จะมีแบบความสามารถพิเศษแตกต่างกันไปนะ เราจะลองมาใช้สักอันนึงเนาะ เอาละ งั้นเอา Night Sword ละกันนะครับ เมื่อเราทำเสร็จ เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อเราซื้อเสร็จนะครับ คือ เราต้อง reload mana ใหม่ <laughs> อีกรอบนึงนะครับ แต่ เราจะใช้ เอา reload mana ก่อนละกันนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เรามาทางนี้ แล้วก็ยังไงเนี่ย ทางนี้ น่าจะทางนี้นะครับ เฮ้ย อะไรอะ มีบ้านคนด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปทางนู้นต่อนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเนาะ มันคืออะไรเอ่ย ว้าว โอ้ อ้าว แป๊บนึงนะ อ่านป้ายแป๊บ มันคืออะไร เนชี่ บีฟาร์ม เป็นฟาร์มผึ้งนะครับ เอ้ย แล้วมีผึ้งไหม ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยสักตัวเหรอ อุ้ย เรา regen mana แป๊บ เราเจอ Dead Bud อีกแล้ว Dead Bud มันไม่สามารถปั๊มได้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บไป มีกล่อง เฮ้ย มี วันนี้คำ โอเค แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับ ฮอนี่บ็อกเหรอ เอาแค่นี้มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราแบบมีสักวันหนึ่งที่เราแบบเจอผึ้ง เดี๋ยวเราจะมาย้ายมันมาที่นี่นะครับ <laughs> อาจจะนะ แล้วก็ อ๋อ มีกล่องนะครับ นี่ มีทอง งั้นตอนนี้เราก็มีทองอยู่2อันแล้วนะครับ อันนี้แบมบูเหรอ เอามาก็ได้ มา แบมบู สำหรับฟาร์มผึ้งนี้ก็คงจะมีอยู่เท่านี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าผึ้งมันจะหาจากที่ไหนหรือว่ามันมุดอยู่ในนี้สักอันหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวนะตรงนั้น มีหออะไรด้วยอะไปดูแป๊บ เอาละนี่คือเอ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยมันอะไรอะ เหมือนว่าจะเข้าตัวเมืองแล้วนะครับเฮ้ยงั้นเราก็จะ ได้เข้าไปในตัวเมืองนะครับแล้วก็มีแม่น้ำด้วย ว้าว โอ้ shader นี่ก็สวยจริงๆนะครับ <laughs> แม้ท้องฟ้าจะ <laughs> เมฆสีดำ แม้ท้องฟ้าจะไม่ค่อยมีเมฆนะโอ้ยตายแล้วลิ้นพันหมดแล้ว โอ้ เห็นแล้ว มีผู้รอดชีวิตไหม เหมือนว่าจะเป็น อันนี้นะครับ โอเคเราเจอต้นสองต้น อันนี้มีลาพิสด้วย เอาไปทำอะไรได้ <laughs> โอ้ ทำ magnet ได้เหรอ โอเคเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ มี bone ด้วยมี blaze rod มีโก <laughs> นาเกต ว้าว ถ้าเราเดินตามถนนไปนะเราจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นเข้าไปในตัวเมือง ก็ยังไม่แน่ใจนะแต่เรา เอาไว้ part หน้าละกันนะตอนนี้เราจะลองไปสำรวจฝั่งทางนู้นกันนะมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> ลิ้นพันนะ วิ่งมาตรงนี้นี่ไง อะไรอะ เหมือนจะเป็นปราสาทจริงด้วยนะ มีป้ายด้วยแล้วก็มีเสียงซอมบี้ อันนี้คืออะไรอะ Go Hurt Stronghold นะครับ เป็นคุก นะครับ ว้าว โอเคมีกล่องด้วยนะ It's mine now มันเป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็น Fortress นะครับหรือว่าป้อมปราการนั่นเอง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในหนังสือ quest บอกให้เรา อันนี้ด้วยนะ อะไรอ่ะ ทำให้ที่นี่ปลอดภัยนะแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลา1สัปดาห์ <laughs> ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งเราเอาจริงก็ไม่อยากทำตาม quest มันหรอกนะ <laughs> คือเอาจริงก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นตาม quest นะเพราะว่ามันแบบมันรู้สึกเหมือนตัวโดนตีกรอบอะไรสักอย่าง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเล่นแบบตามที่เราอยากจะเล่นนะครับ โอ้มีอันนี้ด้วย ตรงนี้เหมือนจะมี เป็นอะไร สักอย่างหนึ่งนะครับ เรา รู้สึกระแวง เราจะลองมาใช้เวทนี้กันนะ ชึบ อ๋อ ตอนนี้ มันก็จะมีดาบนี่นะ ดาบนี้ ไอ้พวกอาวุธที่เราใช้มานาซื้อนะครับ มันจะลอยอยู่ข้างๆกายเรานะ แล้วก็เราก็สามารถยิงมันออกไปได้ด้วยนะครับ แล้ว ถ้ารู้สึกรำคาญก็ให้ปรับตรงนี้นะครับ มันก็จะหมุนอยู่รอบๆแลนเทิร์นของเรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถมายิงได้เหมือนกัน ที่แน่คือมัน อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย ให้ตายเถอะ ไม่รู้ว่ามันจะลอยอยู่หน้าประตูขนาดนี้ เรายิงกับเจ้านี้ไปก่อนนะครับ ชุม แล้วก็ถ้ามีซอมบี้ มา ซอมบี้มานะครับ มันก็จะ ตายนะครับ เพราะว่ามันโดนคำสาปของดาบของเรานั่นเอง ให้ตายเถอะ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ปิดก่อนนะครับ เราก็ แป๊บนึงนะ เราก็ โอเค โอเค โอ้โห อะไรเนี่ย เนื้อเราหวานขนาดนั้นเลยเหรอ อยากกินขนาดนี้เลยเหรอฮะ เป็นง่าง หนึ่ง สอง สาม ไป โอเค เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห พวกนี้ โอเค โอ้ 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 โอเค ตอนนี้ผึ้งเราเกิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เฮ้ย หมดยัง ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีชั้น2ด้วย <laughs> ให้ตายเถอะ อ๋อ ในกล่องมีทองนะครับ โอเค เอาละท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าขึ้นมาชั้น2ยังไงนะ อาจจะมีทางขึ้น อยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่า <laughs> อย่าบอกนะอยู่ข้าง อีกฝั่งหนึ่งอะ เฮ้ย เอา ไป มีดอกอันนี้ด้วย ซึ่งเราปั๊มได้นะ อาจจะมีทางขึ้นอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นคือ ปัก โอเค ปัก ปัก ปักตัวช่วยนะครับ โอ้ โอ้ โอเค เราขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะครับ <laughs> ด้านบนมีอะไรเอ่ย เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเป็นแค่แบบเส้นทางที่เอาไว้แบบเดินตรวจตา แต่ ทางขึ้นเนี่ย ทางขึ้นทางลงอยู่ไหน ลองดูดิ มีไหม อ๋อ อะไรอ่ะ มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนนับเจาะนี่แป๊บ เอ้า เป็นแค่ห้องเฉยๆท่านผู้ชม เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> อุ้ย มาได้ไงอ่ะ มาได้ไง ไอ้พวกบ้า มาได้ไง ไอ้ตายเด้อ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เอา งั้นก็ถือว่าจบ part นี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะลองไป เข้ามาในเมืองดูนะครับ เอาขอบคุณที่ตามชมนะสำหรับ part นี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าผมกด shift นี่ผมจะเป็นการยิงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราปีนี้ก่อน บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวนะ เรา อันนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตายเลยได้ยินเสียง <laughs> เราจะยกเลิกเวททั้งหมดนะครับ ชึบ โอเค เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็จะ อาจจะมีตัวอะไรเกิดได้ ไป เรากลับบ้านดีกว่านะครับ บ๊ายบาย